ร้าน GPS Watch รับซื้อขายแลกเปลี่ยนนาฬิกาทุกชนิด ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อได้ทางเพจ GPS Watch หรือสามารถแอดไลน์ ID @GPSWatch ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS Watch นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาชมนาฬิกา mido 2 เรือนนี้นะครับ ซึ่งทั้ง2เรือนนี้เนี่ยมีความคล้ายกันอยู่นะครับ ทำไมผมถึงมองว่าคล้ายนะครับ ตัวซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นนาฬิกา mido Commander รหัส 8269 ปี 98 นะครับ ขวามือของผมเป็น mido Commander รหัส 8269 ปี 2000 นะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ ผมจะให้ดูปี 2000 นะครับ ปี 2000 เนี่ย ลักษณะของเกรนเม็ดทรายเนี่ยนะครับจะค่อนข้างสากกว่า ปี 98 นะครับ แล้วก็ลักษณะของเม็ดทรายเนี่ยเห็นไหมครับว่าสีของเม็ดทรายเนี่ยมันจะใสกว่านะ สีของเม็ดทรายจะใสกว่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าผลิตมาแค่ปีเดียว และตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่า เป็นพลอยไซส์จัมโบ้ นะครับพลอยไซส์จัมโบ้เนี่ยคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ อันนี้เป็นปี 98 นะ ดูลักษณะของเม็ดพลอยนะครับ มันจะมีฐานรองใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็จะมีตัวพลอยอยู่ นะ มีตัวพลอยอยู่ เดี๋ยวเรามาดูตัวปี 2000 นะครับ นี่เห็นไหม มันจะเป็นขาจับเหมือนขาจับเพชรนะครับ เหมือนขาจับเพชรเลยตรงนี้ นะ และขนาดเม็ดพลอยเนี่ยจะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ย มันจะค่อนข้างเล่นแสงอย่างมากเลยนะ มันจะค่อนข้างเล่นแสง ส่วนตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่า เล่นแสงไหมนะครับ ก็เล่นแสงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวนี้เนี่ยนะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้จะเล่นกว่านะครับ เป็นปี 2000 เพราะว่า พลอยเนี่ย มันมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็มันล้นแบบ ใหญ่จนล้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม ใหญ่จนล้นนะ แล้วก็ตัวนี้นะ ลองดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือของตัว ปี 98 นะครับ ตัวหนังสือมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะนี่เห็นไหม ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน เหมือนตัว ปี 2000 เนี่ยจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตัวT Switch แล้วก็เมตร T ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะห่างกว่านะ นี่จะห่างกว่า เห็นไหม จะให้เห็นชัดๆครับ นะ แต่ว่าตัว body หรือว่าลักษณะของสายเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะครับแต่ต่างกันแค่หน้าปัด หน้า เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยลักษณะของเม็ดทรายจะขาวกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหยาบนะครับซึ่งถ้าเทียบกับปี 94 เนี่ยตัวนี้จะหยาบกว่าแต่จะขาวกว่านะ มันจะออกไปทางเงินเงินนะครับจะออกไปทางเงินเงินแล้วก็หลักพลอยนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ เต็มซุ้มเลยนะครับเต็มซุ้มเลย เห็นไหม ใหญ่มากนะครับเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยเราเวลาแบบ มันเล่นแสงบนข้อมือเนี่ยมันจะค่อนข้างระยิบระยับเห็นไหมครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบหน้าทรายนะครับผมว่าต้องมีเก็บไว้สักเรือนนึงนะ ต้องมีเก็บไว้สักเรือนนึงเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ หายากนะครับเพราะว่าผลิตมาแค่ปีเดียวเท่านั้น ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ mido เนี่ยจะเลิกผลิต หน้าตัว Commander ที่เป็นรุ่นเก่านะครับที่เป็นหน้าทรายเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นของใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยจะไม่มีของเลยนะ จะไม่มีของเลยเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือว่าสะสม ผมแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าระยะยาวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะราคาขึ้นมากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ โอเคนะครับก็ไม่ได้แย่มันก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะ ถือว่าสวยเหมือนกันแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะหน้าปัดจะมีการเคลือบแลกเกอร์มานะครับจะมีการเคลือบแลกเกอร์มามัน เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะออก fade เหลืองๆหน่อยนะครับ จะออก fade เหลืองๆหน่อยเป็นธรรมดานะครับสำหรับนาฬิกาที่มันเป็นนาฬิการุ่นเก่านะ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าลักษณะการเคลือบของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรุ่นตัวก่อนนะมันจะค่อนข้างที่จะใส แล้วก็เหมือนไม่มีแลกเกอร์เคลือบเลยนะ เห็นไหมครับจะใส แล้วก็ค่อนข้างที่จะสากหยาบนะครับสากแล้วก็หยาบ แต่ว่าตัว body ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับเรือนนี้เนาะ เดี๋ยวผมมาดูนะ ตามสูตรนะครับถ้าเป็นปีรุ่นถ้าเป็นปี 98 ขึ้นไปนะครับบานพับจะเป็นก้ามปู นะแล้วก็เป็น buckle สั้น นะเป็น buckle สั้นสายนะครับตอก SS ทั้งสองด้านเลยนะ ตรงฝาหลังนะครับตรงฝาหลังจะมีรหัส 100 นำหน้าแล้วก็เป็นตัวข้างล่างตัวล่างสุดนะครับจะเป็น 8269 นะซึ่งตัวนี้เนี่ย body มาค่อนข้างสวยเลยนะครับ body มาค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ เป็นระบบเดียวกันนะครับเป็น auto run แล้วก็เป็นเม็ดมะยมแบบ2จังหวะนะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะตัวนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ นี่ ก็ตามสูตรนะครับ หน้าปัดสวยงาม นะ หน้าปัดสวยงามตรงกลางเนี่ย ตีตรา mido อยู่นะตีตรา mido อยู่ขอบเนี่ยนะครับ มีทำพายน้ำมานะครับตัวนี้ทำพายน้ำมาเก็บงานเรียบร้อยนะครับสำหรับเรือนนี้ ก็สวยพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูว่าเวลามันอยู่บนข้อมือแล้วมันจะสวยขนาดไหน นะ นี่ หน้าเวลาขึ้นข้อแล้วมันสวยมากนะครับเวลาโดน LED แล้วมันจะมีความระยิบระยับนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบชอบ นาฬิกาที่มันเล่นแสงนะครับเวลาเราใส่ไปไหนเนี่ยหรือว่าขึ้นข้อมือเนี่ย ใส่แล้วปุ๊บมีคนทักเลยทันทีนะครับผมว่าเรือนนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเรือนนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้าน GPS Watch รับซื้อขายแลกเปลี่ยนนาฬิกาทุกชนิด ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อได้ทางเพจ GPS Watch หรือสามารถแอดไลน์ ID @GPS Watch ได้เลยนะครับ